สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ เคป๊อป ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรายการ Queendom ในซีซั่นที่สองนั่นเอง หลังจากที่ได้มีการออกอากาศเนี่ยแฟนๆนะคะ ก็ต่างมีการพูดถึงรายการนี้เนี่ยอยู่เยอะมากๆนะคะ แฟนๆเนี่ยก็เหมือนว่าจะมีการพูดถึงกันว่ารายการนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยดูมีความวิชวลมากๆ เพราะว่าแต่ละวงเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่ามีความวิชวลทั้งวงจริงๆ แล้วก็พอออกมาเข้าร่วมแข่งขันด้วยกันเนี่ยก็เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีเสน่ห์มากๆนั่นเองนะคะรวมทั้งอีกหนึ่งสมาชิกของวง บี บี จี นะคะ หรือว่าวง VIVIZ นั่นเองที่แฟนๆเนี่ยต่างมีการพูดถึงนั่นก็คือชินบีนั่นเองนะคะ เธอเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสมาชิกนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยต่างมีการพูดถึงมากๆ หลังจากที่ได้มีการออกอากาศนั่นเอง เหมือนว่าในตอนแรกเนี่ยนะคะ แฟนๆก็ต่างมีการพูดถึงชินบี ในตอนนั้นเนี่ยนะคะยังไม่ได้มีการออกอากาศด้วยซ้ำ แฟนๆเนี่ยก็ได้มีการคอมเมนต์นะคะ พูดคุยกับชินบีว่ากลัวว่าทาง Mnet เนี่ยนะคะจะสร้างซีนดราม่าต่างๆเนี่ยให้กับเธอมากๆเลย ด้วยความที่ชินบีเนี่ยเธอก็จะเป็นคนที่แบบว่าดูหน้านิ่งๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะมีความกังวล แต่ว่าชินบีเนี่ยนะคะ เธอก็ได้มีการมาตอบแฟนๆนะคะว่าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เธอเนี่ยจะพยายามยิ้มให้มากขึ้นในรายการนั่นเอง ก็เลยจะทำให้เธอเนี่ยนะคะ ดูไม่น่านิ่งจนเกินไป จนทำให้ได้รับซีนดราม่าต่างๆ รวมทั้งตอนนั้นเนี่ยนะคะ ชินบีเธอก็ยังได้มีการแซวกับแฟนคลับเลย ว่าเธอเนี่ยนะคะควรจะแบบว่ามีการถือโทรศัพท์แล้วก็เป็นข้อความที่แบบว่าเหมือนป้ายไฟเนี่ยมาเชียร์เพื่อนๆวงอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นข้อความที่เธอเนี่ยได้มีการแซวกันกับแฟนคลับก่อนที่จะมาเข้าร่วมนั่นเอง แต่ว่าหลังจากที่ได้มีการถ่ายทอดออกอากาศไปเนี่ยนะคะ เหมือนว่าก็จะมีอยู่ซีนหนึ่งนะคะของชินบี เหมือนว่าชินบีเนี่ยนะคะ เธอก็จะมีความหน้านิ่งๆตามสไตล์ของเธอนั่นเอง แล้วก็จะมีการพูดถึงนั่นเอง เหมือนว่าสมาชิกนะคะของวงอูจูโซนยอนเนี่ยนะคะ ก็จะได้มีการพูดถึงกันต่างๆ แล้วทีนี้เนี่ยชินบีนะคะ เธอก็ได้มีการเรียกยอรึมนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงอูจูโซนยอ โดยก็ได้มีการบอกยอรึมนะคะ ว่าเธอเนี่ยคือรุ่นพี่ของพวกเธอนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นข้อความที่ได้มีการพูดถึงกัน เหมือนว่าที่จริงเนี่ยรายการเนี่ยต้องการจะสร้างซีนดราม่าตรงนี้ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าทั้งยอรึมเองนะคะ แล้วก็ชินบีเนี่ยมีความสนิทกันมากๆ ก็คือทั้งสองคนนี้เนี่ยนะคะเป็นเพื่อนสนิทกัน ก็เลยทำให้ซีนนี้เนี่ยนะคะมันกลายเป็นซีนน่ารักขึ้นมา ทั้งๆที่รายการนะคะ แล้วก็ทาง Mnet เนี่ยดูจะมีความแบบว่าตัดต่อให้เป็นซีนดราม่ามากๆเลย แต่ว่าทั้งแฟนๆนะคะ แล้วก็ผู้เข้าร่วมรายการเนี่ยต่างมองว่าซีนนี้เนี่ยมันเป็นซีนที่แสดงถึงความน่ารักมากกว่านั่นเองนะคะ แล้วก็ยอรึมเองเนี่ยนะคะเหมือนว่าเธอเนี่ยก็จะได้รับมีมใหม่เลยก็ว่าได้เพราะว่าในครั้งนี้เนี่ยใบหน้าของเธอนะคะที่หันมาตอนที่ชินบีเรียกเนี่ยเป็นใบหน้าที่น่ารักมากๆเลยนะคะแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันรวมทั้งชินบีเองเนี่ยนะคะก็จะมีหลายๆซีนเลยที่เหมือนว่าเธอเนี่ยดูเหวี่ยงนะคะแล้วก็ดูนิ่งๆนั่นเองแต่ว่าพอมีการถ่ายทอดออกมาแฟนๆเนี่ยกลับชมมากกว่านะคะว่าชินบีเนี่ยเธอมีความน่ารักมากๆในรายการนั่นเองเหมือนว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะที่ติดตามรายการเนี่ยก็เริ่มจะเดาทาง Mnet ออกนะคะว่าต้องการที่จะตัดต่อไปประมาณไหนมากกว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะก็มักจะมีการแซวกันว่าดูเหมือนว่าทาง Mnet เนี่ยนะคะจะสร้างซีนให้ชินบีเนี่ยเธอเป็นนางร้ายนะคะแต่ว่าเหมือนว่าจะเป็นความน่ารักมากกว่านั่นเองนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยก็ได้มาพูดถึงกันสำหรับรายการ Queendom นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยได้ออกมาพูดถึงกันนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ